เรามี mission ที่อยากจะช่วยทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เพื่อส่งต่อโลกที่น่าอยู่ใบนี้ ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้ครับ ทำไม เราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนมากนะครับ หากเราย้อนไปดูข้อมูลในปี 2009 เรื่อง 9 ขีดจำกัดความปลอดภัยของโลกนะครับ มีเพียง 2 หัวข้อเท่านั้น ที่เกินขีดจำกัดความปลอดภัยมาจนถึงขั้นวิกฤต มาในปัจจุบัน จาก 2 หัวข้อเพิ่มมาเป็น 4 หัวข้อครับ ที่เกินขีดจำกัดความปลอดภัยมาจนถึงขั้นวิกฤต และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง climate change ครับ หากเราดูข้อมูลอินโฟกราฟิกจาก Global Monthly Temperature นะครับ ที่ได้เก็บรวบรวมเอาสถิติอุณหภูมิโลกในระดับรายเดือนเอาไว้ตั้งแต่ปี 1940 จนถึงปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าในปัจจุบันนี้โลกเรา อุณหภูมิสูงขึ้นมากเมื่อเทียบกับ 30-40 ปีที่แล้วครับ และหนึ่งในสาเหตุหลักที่สำคัญนะครับ ที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนนี้ก็คือภาคส่วนอุตสาหกรรมการก่อสร้างและอาคารครับ โดยมีสัดส่วนสูงถึง 37% เลย แต่เมื่อเทียบกับทุกภาคส่วนนะครับ แล้ว FAMELINE เรามีส่วนช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ จากเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน 17 หัวข้อของ UN นะครับ มี 2 หัวข้อที่ FAMELINE เราสามารถช่วยผลักดัน ได้ในตอนนี้เลยนะครับ คือหัวข้อที่ 7 เรื่องพลังงานสะอาด ที่เรามี PV Glass วัสดุประกอบงานสถาปัตยกรรมที่มีแผงโซลาร์เซลล์ในตัว และหัวข้อที่ 12 นะครับ เรื่องการใช้งานวัสดุอย่างยั่งยืน ซึ่งในทุกๆผลิตภัณฑ์ของ FAMELINE เรา คำนึงถึงเรื่องนี้กันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง FAMELINE NICHIHA AHP และฝ้า Absorb Plus ที่เรามานำเสนอกันในวันนี้ด้วยครับ และสำหรับหัวข้อที่ 12 นี้ เรื่องการใช้งานวัสดุอย่างยั่งยืน ถือเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆครับ ข้อมูลงานวิจัยจากนักวิจัยชาวเกาหลีใต้ครับ ที่ได้ประเมินอาคารสถานศึกษาขนาดใหญ่จำนวน 30 แห่ง พบว่าจากทั้งหมด 4 stage วงจรชีวิตของอาคารนะครับ stage ที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนสูงที่สุด คือ stage เรื่องการใช้งานวัสดุและอาคารครับ และสำหรับ stage เรื่องการใช้งานวัสดุและอาคารนี้ยังสามารถส่งผลกระทบไปยัง stage อื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ หากอายุการใช้งานวัสดุยาวนาน ต้องการการบำรุงรักษาต่ำ รวมถึงช่วยประหยัดพลังงานให้กับอาคารได้ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถช่วยลดวงจรการผลิตวัสดุใหม่ลงได้ ช่วยลดขั้นตอนการก่อสร้างลงได้ และช่วยลดขั้นตอนการรื้อถอนลงได้ครับ หลักในการพิจารณาเรื่องการใช้งานวัสดุอย่างยั่งยืน ประกอบไปด้วย 7 หัวข้อนะครับ ซึ่งจาก 7 หัวข้อนี้เราสามารถสรุปเป็นหัวข้อใหญ่ ๆ ได้ 3 หัวข้อด้วยกันนะครับ มีเรื่องอายุการใช้งานของวัสดุครับ เรื่องความต้องการการบำรุงรักษาครับ และเรื่องการใช้พลังงานของวัสดุนะครับสำหรับ FAMELINE NICHIHA แล้ว มีอายุการใช้งานยาวนาน 30-50 ปีครับ ต้องการการบำรุงรักษาต่ำ และช่วยประหยัดพลังงานลดค่าไฟให้กับอาคารได้ครับ เรื่องข้อมูลความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของวัสดุนะครับ สามารถยืนยันความน่าเชื่อถือนี้ได้จากฉลาก EPD ที่นิชิฮะจะได้รับการรับรองภายในปีนี้ครับ หากเรามาดูกันในรายละเอียดแต่ละหัวข้อนะครับ เรื่องอายุการใช้งานของวัสดุ FAMELINE NICHIHA ผ่านการทดสอบเรื่องความคงทนของสี เทียบเท่าระยะเวลา 30 ปี สีซีดจางลงไปเพียง 2.5 เดลต้า E เท่านั้นครับ ภาพตัวอย่างอาคารที่ติดตั้งแผ่นผนัง FAMELINE NICHIHA ผ่านไป 12 ปี สียังคงเดิมครับสำหรับเรื่องความต้องการการบำรุงรักษานะครับ FAMELINE NICHIHA มีเทคโนโลยีการเคลือบผิวแผ่นผนังที่เราเรียกว่านิชิกาดครับ นิชิกาดจะทำหน้าที่ปกป้องแผ่นผนังไม่ให้คราบสกปรกฝังลึกลงถึงเนื้อวัสดุครับทำให้เมื่อเวลาฝนตกลงมา น้ำฝนจะสามารถชะล้างเอาคราบสกปรกเหล่านี้หลุดออกได้โดยง่ายนะครับ ทุกท่านจะเห็นภาพได้จากวิดีโอสาธิตนี้ครับ แผ่นตัวอย่างด้านซ้ายมือคือแผ่นที่ไม่ได้เคลือบนิชิกาดนะครับ ส่วนแผ่นตัวอย่างด้านขวามือคือแผ่นที่เคลือบนิชิกาดไว้ครับ แผ่นตัวอย่างที่เคลือบนิชิกาดไว้นะครับ นำน้ำชะล้างเบาๆ คราบสกปรกก็หลุดออกได้โดยง่ายนะครับ นี่คือเทคโนโลยี self-cleaning จากประเทศญี่ปุ่น ที่เราสามารถนำมาใช้งานได้จริงนะครับ ภาพถ่ายอาคาร 2 อาคารที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ จากประเทศญี่ปุ่น อาคารด้านซ้ายมือ คืออาคารที่ติดตั้งแผ่นผนัง FAMELINE NICHIHA ครับ ส่วนอาคารด้านขวามือ คืออาคารที่เป็นผนังทาสีปกติทั่วไปนะครับ นี่คือความแตกต่างของเทคโนโลยีวัสดุ ที่เกี่ยวกับเรื่องความต้องการการบำรุงรักษาอาคารครับ สำหรับเรื่องการประหยัดพลังงานช่วยลดค่าไฟให้กับอาคารนะครับ มีข้อมูลงานวิจัยจากนักวิจัยชาวซาอุครับ ที่ได้ระบุเอาไว้ว่าเมื่อเทียบกับผนังแบบคอนกรีตฉาบแล้ว ผนังแบบ Ventilation System ช่วยให้เราสามารถประหยัดพลังงาน ลดค่าไฟให้กับอาคารได้มากกว่า 15.6% นะครับ และนอกจากข้อดีในเรื่องของการช่วยประหยัดพลังงาน ลดค่าไฟให้กับอาคารแล้ว ระบบ Ventilation System ยังมีข้อดีในเรื่องของการช่วยให้งานติดตั้งทำได้รวดเร็วขึ้น ควบคุมคุณภาพได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ทั้งยังเป็นชั้นผนังที่ปกป้องผนังโครงสร้างจากน้ำฝน ไม่ให้ความชื้นจากน้ำฝนนะครับ ซึมเข้าสู่ผนังโครงสร้าง ก่อให้เกิดเชื้อโรค เชื้อรา รวมถึงความชื้นยังไปทำลายวัสดุภายในอาคารได้ด้วยนะครับ และยังลดเสียงดังเข้าสู่ตัวอาคารได้ด้วยครับ สำหรับเรื่องความสวยงามของวัสดุนะครับ FAMELINE NICHIHA มีผิวสัมผัสที่คมชัด มีสีสันที่ซับซ้อนสวยงาม มีดีไซน์ให้เลือกมากมายหลากหลายมากกว่า 180 แบบครับ ประกอบไปด้วยกลุ่มผิวสัมผัสลายไม้นะครับ กลุ่มลายหินครับ กลุ่มลายอิฐครับ กลุ่มลายแฟลตนะครับ และกลุ่มลายดีไซเนอร์ครับ ภาพตัวอย่างอาคารที่ติดตั้งแผ่นผนัง FAMELINE NICHIHA นะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของดีไซน์ ที่เราสามารถนำมาเลือกใช้ตกแต่งอาคารได้หลากหลายสไตล์นะครับ ทั้งยังสามารถนำมาใช้งานได้กับอาคารหลากหลายประเภท หลากหลายฟังก์ชันการใช้งานด้วยครับ สำหรับตัวอย่างงานติดตั้งในไทยเราที่ผ่านมานะครับ มีงานบ้านที่พระราม 9 ครับ งานบ้านที่ราชบุรีครับ งานตกแต่งภายในอาคารราชการครับ งานบ้านที่สุขุมวิท 39 ครับ และงานบ้านที่สุขุมวิท 99 ครับ ทุกท่านครับ และทั้งหมดนี้คือ The Power of Possibility ของ FAMELINE NICHIHA ที่จะเป็น The Power of Sustainability ได้ครับ ขอบคุณครับ